เอยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Etheria Restart นะครับผม วันนี้ก็เซิร์ฟสิบนะครับ วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย วันที่ห้าแล้วนะเพื่อนๆนะนะครับ ใครที่สนใจมาเล่นด้วยกันก็สามารถดาวน์โหลดนะครับใน description ได้เลยเนาะ ข้อดีนะครับที่ผมมาเล่นช่วงนี้นะ เพราะว่าเขามีกิจกรรมครับเพื่อนๆนะ คือนะครับ นี่ฮะ นี่พรอธิษฐานนะครับผมซึ่งถ้าเกิดคุณมาเล่นช่วงนี้เนาะนะครับ แล้วเป็นมือใหม่เนี่ยนะครับสกอร์เนี่ยนะครับ หรือคัมภีร์อัญเชิญเนี่ยแจกค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าถ้าสามร้อยเนี่ยนะเราจะได้ของรางวัลจนสุดเลยนะครับ ของหลักๆแล้วนะเพื่อนๆนะตองสิบคะแนนเนี่ยก็จะเป็นตั๋วทองนะสุ่มตั๋วทองสองใบเนาะนะครับ แล้วก็ พอที่หนึ่งร้อยคะแนนเนี่ยนะครับ เราจะได้กล่องนะจะสามารถเลือกตัวละครนะครับ เอส เอส อาร์ นะครับช่วงต้นเกมเนี่ยได้หนึ่งตัวเนาะนะครับ และก็ หนึ่งร้อยสามสิบเนี่ยเป็นใบสุ่มนะ เอ่อ เอส อาร์ นะครับถึง เอส เอส อาร์ โชคดีก็ได้ เอส เอส อาร์ เนาะนะครับแล้วก็ได้วุ้นทองนะเอาไว้อัพเนาะตัว เอส เอส อาร์ นะไว้อัพ skill นะครับแล้วก็ นี่นะครับตัวทำขึ้นหกดาวและที่สำคัญครับ อันนี้เป็นสุ่มนะนะครับเป็นสุ่ม เอส เอส อาร์ เลยว่าคุณจะได้ตัวไหนเนาะนะครับเพียงแค่สามร้อยคะแนนเออทีนี้เนาะถ้าเกิดว่าใครที่มาเล่นนะครับแล้วเล่นกิจกรรมนี้เนาะ ตัวที่ต้องหานะถ้าเกิดว่าคุณเปิดไปสามร้อยโลนะครับแล้วไอ้สามตัวเนี้ยตัวใดตัวหนึ่งไม่ออกผมแนะนำให้รีเลยนะ <laughs> นะครับมันจะเล่นลำบากนะอ่ะนะครับ ตัวแรกเลยนะถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่มีเนาะนะครับตัวนี้เลยผมมองว่า เป็นตัวที่แบกนะเพราะผมเล่นมาสอง ไอ ดี แล้วนะครับ ไอ ดี แรกก็ไม่มี ไอ ดี สอง ไอ ดี นี้ก็ยังไม่มีเนาะนะครับ น้องลิลลี่นะครับน้องลิลลี่เนี่ยก็คือถ้าเกิดคุณเคยเล่น Summoner War มามันก็คือ demon แสงนั่นเองนะครับเปรียบเทียบเป็นแบบนั้นเลยนะเป็นตัวที่โคตรเก่งนะฮะในช่วงต้นเกมคือพาคุณแบบฟาร์มง่ายผ่านดันได้ง่ายเนาะนะครับเนี่ย นะตัวมันจะค่อนข้างเก่งนะท่าหนึ่งเนี่ยนะครับง่ายๆเลยก็คือ เวลาเราตีเนี่ยมันจะมีโอกาสลากเพื่อนไปด้วยเนาะนะครับเนี่ยในส่วนของแฮตทริกเนาะนะฮะ เออลิลลี่เนี่ยนะครับจะโจมตีเนาะสร้าง damage สองร้อยสี่สิบใส่ศัตรูหนึ่งตัวแล้วก็เพิ่มเกรดนะขึ้นยี่สิบให้กับตัวเองแล้วก็พันธมิตรที่เกรดต่ำสุดนะครับที่เตินต่ำสุดเนาะ นะฮะแล้วก็มีโอกาสนะครับที่จะเรียกว่าถ้าเกิดอัพเต็มเนี่ยก็คือมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่คือลากไปตีนั่นเองเนาะ skill หนึ่งในควรเต็มเนาะถ้าสองนะครับก็จะเป็นการควบคุมเนาะแล้วก็มอบนะครับ speed ให้เนาะสอง turn นะครับและ Twin Trick เนาะจะมอบนะครับ crit damage อีกสาม turn นะเพื่อนๆนะ <laughs> นะครับเดี๋ยวไว้มารีวิวแล้วก็มาอธิบายให้ฟังแล้วกันนะในเรื่องของตัวละครเนาะนะครับอันนี้ก็คือมี buff speed แล้วก็มี Twin Trick ด้วย ultimate นะครับก็จะนะสร้าง damage ถึงสองร้อยหกสิบใส่ศัตรูนะแล้วก็มีโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะขยายนะฮะหรือเพิ่ม cooldown เนาะนะครับหนึ่ง turn เนาะ อันนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆนะเพื่อนๆอัพเต็มเนี่ยนะครับมันจะมีผลในการเพิ่ม cooldown เนาะนะครับ ง่ายๆเลยก็คือ เนี่ยนะครับ ลากไปตีสร้าง damage อืมนะแล้วก็ เล่นเกตนะเพิ่ม crit damage นะครับอันนี้ก็คือเป็นตัวที่ดีเลยนะตัวที่สองที่ผมมองว่าค่อนข้างเก่งนะครับนั่นคือเยนหลีนะเพื่อนๆนะตัวนี้นะครับแม่สาวธนูนะ ตัวนี้เก่งมากนะครับ ตัวหลักๆก็คือ ผมว่ามันไปได้เกือบทุกดันเลยนะ ถ้าตีหมู่คือโคตรแรงทุกคนนะ แล้วนอกจากนี้นะครับ มันยังมีโอกาสตีเบิ้ลด้วยนะ ตีเบิ้ลท่าหนึ่งเนาะนะฮะ damage เดี่ยวนะ ถ้ามันตีแบบออกไปสามฮิตคือจุกมากเนาะนะครับ ก็ค่อนข้าง เป็นตัวแบกอีกตัวหนึ่งนะ ช่วงต้นเกมนะ แต่ถ้าเกิดคุณมีคู่กันได้นะจะดีมากเนาะ อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัวตู้ล่าสุดนะครับ น้อง ลิเลียมนะ ตัวนี้นะครับ ได้รับการ buff มา คือง่ายๆ พูดง่ายๆ คือ damage เป้าเดี่ยวที่โคตรแรงทุกคนนะ อืม แต่ skill ห้าเอ่อ skill สามต้องเต็มนะ แล้วก็ skill หนึ่ง skill สองเนี่ย ถ้าเต็มได้ก็ดีเนาะนะฮะ หลักๆคือนะ ใช้สายฟ้าสร้าง damage สองร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ฟื้นเลือด หกสิบ เนาะเท่ากับ damage ที่ทำได้นะครับ แล้วก็มีภูมิคุ้มกันต่อนะครับเอฟเฟกต์เนี่ยควบคุมเกจนะครับท่านี้ก็คือสร้าง damage นะ สองร้อยเปอร์เซ็นต์จำนวน สอง ชุดนะครับ ใส่ศัตรูทุกๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนาะที่ เอช พี เสียไปนะครับ แล้วก็เพิ่มนะฮะ ท่านี้มี stun ด้วยนะเออนะครับ แล้วก็ เป้าหมายที่มี เอช พี น้อยกว่าเจ็ดสิบ ก็ได้ stun เหมือนกันนะครับ แล้วก็ท่านี้คือ เอ่อนะฮะ ใช้ Attack เนาะแล้วก็ Speed เนาะของตัวเองนะครับ เป็นเวลา สอง turn นะ จากนั้นสร้าง ห้าร้อยห้าสิบ damage เนาะใส่ศัตรูเป้าเดี่ยวนะครับ แล้วก็ทำลายพวก Max เอช พี ด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้พวกนี้ผมมาเจาะลึกให้แล้วก็มารีวิวให้เนาะว่าแต่ละตัวมันต้องใส่นะครับ ใส่ shell ใส่โมดูลแบบไหนเนาะ โมดูลในเกมนี้ก็คือเหมือนกับ rune นะครับ เหมือนกับอุปกรณ์สวมใส่นะที่จะเพิ่มค่า stat ต่างๆ แล้วก็ shell เนี่ยก็จะเหมือนกับตัวช่วยเนาะนะฮะที่จะมาเสริมค่าพลังต่างๆให้เราเนาะแล้วก็ออกมาช่วยตีด้วย อะไรประมาณนี้นะครับเนี่ยสามตัวเนี้ยนะ ตัวเนี้ยมันจะค่อนข้าง late game นิดนึงนะครับ ช่วงต้นเกมอ่ะมันอาจจะยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เนาะนะฮะ แต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยนะครับสามตัวเนี้ยในสามร้อย roll พยายามให้มีนะเออถ้าเกิดไม่มีเนี่ยนะครับ ผมว่ารีดีเล่นใหม่ก็ได้เนาะนะครับ แต่ถ้าหาตัวเล่นง่ายๆเลยตัวแรกเนี่ยนะครับลิลลี่เนาะแต่ไม่มีก็ได้นะ ไอ ดี นี้ก็ไม่มีลิลลี่นะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญนะสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับ เปิดมาเพื่อนๆนะตัว เอส เอส อาร์ ก็มีไม่กี่ตัวนะครับ ผมได้พี่แมส ซี อาร์ มาสี่ตัวแล้วเพื่อนๆ <laughs> เหมือนบังคับปั้นเลยนะแมส ซี อาร์ ก็จะเหมือนคล้ายๆกับโจ๊กลมใน Summoner War มันจะตีทะลุ defense ได้นะครับ ก็คืออัพ skill สามเต็มก็เก่งแล้วนะนะครับ ไว้เคลียร์ดันพวกโดเอ่อไว้เคลียร์ดันที่มันมีลูกน้องเยอะๆนะ หรือว่าไว้ฟาร์มนะฮะ ฟาร์มโดกิโดกินะครับผมอ่ะก็จะประมาณนี้เนาะนะครับ แล้วเดี๋ยวผมทิ้งโค้ดไปให้ด้วยนะ ในส่วนของโค้ดเนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดหกโค้ดนะครับอ่าตั๋วสุ่มเนี่ย ตั๋วสุ่มกาชาเนาะตั๋วอัญเชิญเนี่ยก็ประมาณนะครับสามสิบสองใบตั๋วม่วงเนาะนะครับอ่ะอันเนี้ยนะครับผม ดองแล้วนะ เพราะว่าตัวเนี้ยผมเปิดนะครับ ได้จากตู้ธรรมดานะ ตรงนี้นะครับเรามีโอกาสนะครับที่จะได้นะฮะ ทุกตัวเลยในเกมนะครับเนี่ยในส่วนของ เอส เอส อาร์ นะครับ นี่นี่นี่เพื่อนๆนะ เอส เอส อาร์ นะครับ เอส เอส อาร์ นี่มันจะมีโอกาสน้อยหน่อยนะ ลิเลียมก็ได้นะครับ ตู้นี้แล้วก็มีโอกาสได้ลิลลี่นะครับ ตัวที่เก่งๆนะคือแสงมืดเก่งหลายตัวเลย เรียกว่าใช้งานได้หมดเนาะ ไม่ว่าจะเป็นลิลลี่ เยนหลีนะฮะ ลิเลียมแล้วก็มิโอะเนาะนะครับ ก็ใช้ได้เลยนะ เออ นะครับ มาสุ่มหาตู้นี้นะสำหรับมือใหม่นะครับ สามร้อยโลจัดไปทุกคนนะ สุ่มแล้วถ้าเกิดว่าไอ้ตัวนี้มันไม่ออกเฟย่าคุณก็มาตามเก็บเฟย่าตัวนี้ก็ได้ เฟย่าก็ดีนะ ยังไงก็ได้ใช้เนาะนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไอ้ตัวลิเลียมันออก คุณก็ดองตัวนี้ไว้เผื่อตู้หน้าเนาะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะไปสุ่มหาตัวเฟย่าต่อนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต ไปรับของก่อน เออ มันน่าจะยังต้องมีตั๋วเพื่อนๆ เพราะผมยังเล่นไม่ครบถูกไหม เอ่อ อีเวนต์เนาะนะฮะ อ่ะ แล้วก็นี่เราเช็คอินเจ็ดวัน วันนี้วันที่ห้าผมเองนะ นะครับ วันที่หก วันที่เจ็ดเนี่ยได้อีกเนาะ ตั๋วได้แจกเยอะนะ ผมยังเล่นไม่ครบเลยทุกคนนะ กรอกโค้ดไปนะครับ แต่ว่าโค้ดตอนนี้มันเหลือน้อยแล้วนะ โค้ดไปได้แค่สามสิบสองใบ คือเมื่อก่อนถ้าเป็นพวกใครที่เล่นเซิร์ฟแรกๆจะได้ค่อนข้างเยอะเนาะนะครับ ไปฮะ เดี๋ยวเราไปอัญเชิญตัวนี้กัน rate นะครับ ถ้าเป็นตู้แบบเนี้ยเขาจะการันตี แปดสิบ โลออกเลย อันนี้ผมเลขสี่สิบนะ เดี๋ยวผมจะไปเปิดกันนะครับ มาขอให้ได้ขอให้โดนครับผม ถ้าสีทองก็มีโอกาสลุ้นครับ เออ มีโอกาสลุ้น จะได้ไป <laughs> ตู้อื่นไปตามหาน้อง เอ่อ ลิลลี่ต่อนะครับ ตู้นี้มันจะออกแค่ตัว
よろしく頼む。
มีตัวธาตุอื่นออกด้วยนะ เออ
ところで。
แต่ว่านะครับ มันจะไม่มีแสงมืดตัวอื่นนอกจากเฟย่า นี่เฟย่าออกแล้ว ห้าสิบโลทุกคนนะ ก็เรียกว่าประสบความสำเร็จแล้วนะครับ ตัวนี้ อ่ะ แชร์ตรงนี้ได้รับเพชรเนาะนะครับ สามสิบ อืม เนี่ย ทีเนี้ยนะครับ เท่ากับว่าถ้าสุ่มเนาะ ผมก็จะสุ่มตัวนี้ต่อไปนะครับ เพื่อที่จะ อันนี้ เจ็ดสิบเอ็ด ครั้งการันตีเนาะนะครับ แต่ว่าสุ่มไปบางทีเนี่ย สามสิบ โลมันก็ออกนะ นะครับ ก็ต้องหาตัวนี้แหละ ลิลลี่ แต่ถ้าไม่มีเล่นได้ไหมเล่นได้นะครับ เนาะ ไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูเพื่อนๆนะ พาเพื่อนๆไปดูในส่วนของตัวละครนิดนึงนะครับ
悩みがあるみたいね。
ตัวละครเนี่ยหน้าแรกจะเป็นรายละเอียดเนาะ จะเป็นในเรื่องของการอัพเลเวลนะครับ
話
เลเวลเนี่ยมันจะตันที่เลเวลห้าสิบทุกคนนะ
よくないわよ。
เอ่อ ในคูณสองเนี่ยนะครับ
ありがとう。優しいのね。
เขาจะมีประกาศก่อนนะ ประมาณน่าจะเดือนละครั้งแหละนะครับ ให้เราได้เล่นคูณสองกัน พวก เอ่อ เชลนะครับ อี เอ็กซ์ พี แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นเหมือนกับ จี พี เนาะนะครับ เอาไว้อัพในส่วนศักยภาพนะครับเนาะ ที่มันจะคูณสองได้นะครับ
美しい姿は
แล้วก็อันที่สองนะฮะ อันนี้คืออัพเวลเนาะ รายละเอียดนะฮะ จะเอาไว้อัพเวล
美しさを
อันที่สองเนี่ยจะเป็นโมดูลเนาะ หรือคล้ายๆกับ rune นะ มันก็จะมีนะครับ แนะนำจากหน้าแรกนะว่าตัวนี้ควรใส่อะไรเนาะนะครับ เนี่ย ควรใส่ เอ่อ ประเภท Onslaught นะครับ อะไรพวกเนี้ยเนาะ ก็จะเป็นแนะนำแล้วก็มีฮีโร่ที่ไป support คู่กันด้วย แล้วก็จะมีในส่วนของเชลที่แนะนำนะครับ อ่ะ โมดูลส่วนใหญ่แล้วก็เป็นตัว damage นะ ตัว damage ก็ง่ายๆ ก็ช่วงแรกใส่ Onslaught ไปก่อนนะครับเนาะ มันจะมีเซตสี่ แปด แล้วก็สิบสองนะครับ ก็คือจะได้นะ ได้ค่าเนาะนะครับ อันเนี้ยก็คือนับเป็นสองนะนะครับ เนี่ยพอใส่เสร็จปุ๊บ สิบสองนะ สิบสอง มาจากเชลด้วยนะเพื่อนๆนะ เชลตรงนี้ก็จะไปรวมนะ วันนี้ก็ได้ไปอีกสามเนาะนะครับ เอ่อจากเคลนะเอาไปรวมด้วยเนาะกับเอ่อของโมดูลนะครับนี่ก็จะประมาณนี้นะครับ หลังๆเนี่ยแรกๆอะไรใส่ไปก่อนนะใส่ไปแบบว่าให้ค่ามันพอแบบสมมุติตัว damage ใช่ไหมก็จะเน้นไปทางนะครับมี attack เปอร์เซ็นต์นะโบนัส attack crit damage crit rate เนาะแล้วก็มีห้อย speed ก็ประมาณนี้เลยนะครับนะ แล้วก็หลังๆเนี่ยเราต้องไปฟาร์มหานะครับของที่มันเป็นพวกตรงนี้สามดาวเดี๋ยวผมเรียกสามดาวแล้วกัน <laughs> มันจะค่อนข้างหายากนะครับเนาะก็ skill นะครับ skill เนี่ยต้องดูนะว่าตัวไหนเนี่ยอัพ skill อะไรเนาะส่วนน้องนะครับเยลลี่เนี่ยแนะนำ skill สามไม่เต็มเนาะนะครับ แต่ถ้าเต็มทุก skill ก็จะดีมากเนาะแต่ว่าช่วงต้นเกมเราอัพได้แค่ตัวเดียวนะครับแต่ว่าตัวแรกที่ต้องปั้นเนี่ยนะเราต้องปั้นนะครับในส่วนของเหรียญก่อนนะตัวที่แจกมาฟรีเนาะจากนั้นเนี่ยเขาก็จะมีเฟสนะครับมี quest เอ่อในส่วนของใบอนุญาต hyperlink เนาะเนี่ย เราจะเล่นถึงแค่นี้ครับ ตรงเนี้ยมันจะเสร็จแล้วนะครับเราจะได้ของทรัพยากรมาโคตรเยอะจากนั้นเนี่ยเราจะไปรีนะครับไม่ได้ใช้แล้วเนาะหรือใครจะใช้ต่อก็ได้เนาะนะครับแต่ผมไปรีแล้วก็เอามาปั้นตัวห้าดาวตัวอื่นนะที่มันแบกได้เนาะนะครับอย่างเช่นน้องลิลลี่นะ เออไม่ใช่น้องลิลลี่ น้องอะไรนะ ลิลลี่ไม่ได้นะโอ้โหจิตใจอยู่กับลิลลี่น้องเยนหลีนะเออชื่อมันจะคล้ายๆกันนะครับ เนี่ยจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราก็จะพาไปลงเนาะ ในส่วนของการลงนะครับมันก็จะมีในส่วนของท้าทายนะครับเนาะท้าทายเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นนะครับ ในส่วนของเงาร้ายนะเงาร้ายนะครับก็จะเป็นเชลนะครับเชลเนี่ยสำคัญนะแรกๆถ้าเกิดเราฟาร์มอะไรไม่ไหวแล้วไม่มีคูณสองเนี่ยแนะนำให้ฟาร์มเชลอัพเชลให้เวลสามสิบนะครับมันจะเพิ่มค่า stat เพิ่มค่าต่างๆให้เรานะครับเนาะก็แนะนำว่าอันไหนไหวก็ฟาร์มมันไกลสุดอะนะฮะ อันที่สองเนี่ยจะเป็นในส่วนของโมดูลเนาะนะครับ ฉะนั้นนะครับในช่วงแรกเนี่ยนะก็แนะนำให้มาฟาร์มโดกิโดกินะครับเพราะว่าสิ่งที่ drop เนี่ยนะครับจะ drop เป็นเซต swift เนาะการที่นะครับใส่เซต swift ให้ให้กับตัว buff นะครับตัวที่เปิดก่อนเนี่ย เราจะได้ออก turn ก่อนฝั่งตรงข้ามไม่อย่างนั้นเนี่ยนะครับโอ้โหบอกเลยว่าเข้าดันนะยิ่งดันสูงๆนะโดนฝั่งตรงข้ามนะครับตีเพลินเลยเพื่อนๆนะบางทีโดนสถานะแล้วมันโดนตี เลื่อนรถไปเกินครึ่งหลอดนะครับก็แนะนำว่าให้ฟาร์มเท่าที่ฟาร์มไหวเนาะโดกิโดกินะครับแล้วก็ไอ้ดันเนี้ยค่อนข้างฟาร์มยากนะเทเลมาตอนนะครับคือถ้าเกิดในดันมีเพื่อนเราตายไปคนนึงนะมันจะตีย้ำๆฮะโอ้โห skill รัวๆเลยนะครับทำให้พอเพื่อนเราตายอีกมันก็ตีอีกเดี๋ยวค่อยมาฟาร์มทีหลังนะครับเนาะก็ช่วงแรกฟาร์มโดกิโดกินะครับเนาะสำหรับใครที่เล่น แล้วก็นะครับอันเนี้ยเปิดเท่าไหนฟาร์มไหวเท่าไหนฟาร์มเท่านั้นนะครับมันจะเป็น dungeon อี พี นะครับซึ่ง จะได้ของไปอัพเลเวลเนาะนะครับอีกอันนึงก็จะเป็น จี พี เนาะนะครับอันนี้ลงได้ตามธาตุเลยนะก็ฟาร์มนะครับเพื่อไปอัพ skill นะครับเนาะบางตัวอัพสามเนี่ย ของที่มันต้องใช้นะฮะก็เนี่ยมันจะใช้นะครับตั้งแต่ของเล็กขึ้นมายันใหญ่ขึ้นนะครับเนาะ แล้วก็ใช้พวกวุ้นนะครับยิงตัว เอส อาร์ ใช้วุ้นม่วงนะตัว เอส เอส อาร์ ใช้วุ้นทองนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยเนาะนะครับในเรื่องของการฟาร์มแล้วก็ช่วงแรกเนี่ยให้คุณนะทำตามนะครับ guide hyperlink นะอันไหนเด้งขึ้นมาอันไหนที่แบบพอทำไหวทำไปก่อนนะเนี่ยโดกิโดกินะครับ ระดับฝันร้ายหนึ่งเนาะหรือสูงกว่าเราไปดูเนาะโดกิโดกิฝันร้ายหนึ่งนะครับ เนี่ย ฝันร้ายหนึ่งเนาะหรือสูงกว่านะครับอ่ะมันสามารถสู้ต่อเนื่องได้นะทุกคนนะนะครับ นี่ผมกดให้ดูนะครับนะเดี๋ยวไปทำ quest กันอันนี้ผมก็ยังไม่ผ่านนะแบบว่า คือถ้าเกิดว่าคุณได้หนึ่งดาวคุณจะสู้ต่อเนื่องได้ห้าครั้งแต่ถ้าเกิดว่าคุณได้แปดดาวนะเอ้ยได้สองดาวคุณจะสู้ต่อเนื่องได้แปดครั้งเนาะแล้วก็ถ้าเกิดคุณได้สามดาวเนี่ยจะสู้ต่อเนื่องได้สิบครั้งเนาะนะครับอันนี้ก็จัดทีมไปลงนะ คอร์สเนี่ยนะครับอันนี้ผมเลือกจากเอ่อหนึ่งร้อยโลเนาะส่งไปหนึ่งร้อยโลในกิจกรรมนี่แหละนะครับก็มีสามตัวผมก็เลยเอาคอร์สมาก่อนนะนะครับแต่ถ้าเกิดคุณมีลินลี่อย่าบอกเลยว่า มันเล่นง่ายกว่านี้นะช่วงต้นเกมนะอ่ะนะครับเดี๋ยวลองใส่ให้ดูตัวเนี้ยนะครับถ้าจริงๆแล้วเนี่ยนะตัวที่เหมาะกับฟาร์มตอนนี้นะครับมันก็จะเป็นลิโมชาเนาะมันในแต่ละดันเนี่ยมันก็จะมีบอกนะนะครับว่าเฮ้ยตัวไหนที่ นะครับเหมาะกับการลงนะนะครับในแต่ละดันตรงนี้ก็จะมีคู่มือบอกอยู่เนาะนะครับเนี่ยสามารถไปดูได้เนาะ นะครับว่าเนี่ยส่วนใหญ่คนก็ใช้ทีมไหนฟาร์มกันเนี่ยอย่างคนเนี้ยเวลยี่สิบแปดนะเนี่ยฮะเราก็ลองดูนะนะครับใช้โรซ่านะฮะเนี่ย เนี่ยเขาใช้ลิลลี่นะครับอืมก็ลองจัดทีมดูได้เนาะนะครับเนี่ยแล้วก็สามารถไปดูได้ด้วยนะว่าเขาเล่นยังไงผ่านเออเนี่ยคือแบบ ผมรู้สึกว่าระบบเกมเนี่ยมันดีมากเลยนะนะครับทำให้เราแบบเออจัดทีมง่ายนะอ่ะสมมติว่าคุณมาดูใช่ไหม เนี่ยครับเห็นไหมเขาก็จะ เราก็รู้เลยนะเฮ้ยตัวนี้มันออกก่อนวะนะมันเรียง speed เรียงอะไรประมาณนี้เนาะนะครับเนี่ย เห็นไหมฮะ เออนะครับก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะ นี่ฮะสำคัญสำคัญนะนะครับตัวละคอร์สเนี่ยก็ควรจะมีเนาะเออนะฮะ อ่านี่เราก็เข้ามาดูเสร็จเรียบร้อยนะครับปุ๊บเราไปจัดทีมเล่นบ้างเนาะ แต่ของผมเนี่ยนะมันยังไม่มีตัวอีกหลายๆตัวเลยนะครับเดี๋ยวผมสู้ห้าครั้งผมว่าน่าจะไหวอยู่นะ คือ skill หมู่นะครับใส่ skill หมู่ไปค่อนข้างดีเพราะว่ามันจะ summon ลูกน้องออกมาเนาะ ไอ้ตัวเนี้ยนะครับของผมยังไม่สุดนะ นะครับแต่ว่าก็ใส่ไปก็ได้เนาะหรือจะใส่เป็นลิเลียมก็ได้นะเออลิเลียมก็ชอบส่วนตัวแหละไม่มีอะไรนะครับใส่ลิเลียมไปก็ได้ มันจะตีไวๆเดี๋ยวก่อนนะอ๋อตัวนี้ของไม่ครบนะฮะ ใช่ไหม มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งมั้งที่ ของไม่ครบหรือเปล่าอ่ะลองดูดิ มีตัวละครที่ยังใส่โมดูลไม่ได้ติดตั้งอันนี้ก็คือดีนะเขาจะบอกเรานะเราก็มานั่งไล่ดูนะฮะอันไหนยังไม่ได้ใส่เนาะ นี่ฮะอันนี้ใส่แล้วเนาะ นี่ฮะนี่ใส่แล้วแล้วก็ใคร อ่ะไม่เป็นไรกดไปนะครับ <laughs> ระหว่างสู้เนี่ยเราก็กดออกมาได้ไปทำอย่างอื่นเนาะนะครับ เนาะอีกตัวหนึ่งเนี่ยนะครับเราจะได้จากการเติมครั้งแรกด้วยนะซึ่งเป็นเรียกว่าตัวที่ใช้ค่อนข้างบ่อยเนาะนะครับ นั่นก็คือ นี่ฮะ มาดูที่คลังภาพได้ปึ๊บ อันนี้นะครับเพื่อนๆจะเติมตอนครั้งแรกเลยเข้ามาเติมเลยก็ได้หรือแนะนำว่าเล่นเวลสิบก็ได้เนาะเราค่อยเติมนะครับ นี่นะฮะ
人生は逆
ว่ามันชื่ออะไรนะวอลเลเรียนใช่ไหมเออนะฮะอันนี้ก็คือได้จากการเติมสามสิบห้าบาทนะครับเนาะก็จะได้น้องมาเลยเผื่อว่าคุณเปิดไม่ออกนะ แล้วก็การเติมสามสิบห้าบาทเนี่ยคุณจะได้ตั๋วสุ่มอีกสิบใบเนาะนะครับแล้วก็ ในแพ็คซึ่งน่าจะไม่มีให้สุ่มละ <laughs> ผมน่าจะกดไปแล้วนะฮะ อ่ะนะครับแล้วก็จะมีในแต่ละสัปดาห์นะครับ ในสัปในแต่ละสัปดาห์นะก็จะมีแพ็คสัปดาห์มานะครับ ให้เราได้ ซื้อกันเนาะนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นฟรีนะครับแล้วก็ support มือใหม่นะมันจะขึ้นมาให้กดนะฮะนี่คือโคตรคุ้มเลยนะครับแล้วก็รายอาทิตย์เนาะ รายอาทิตย์ก็จะมีนะครับเสบียงฟรีเนาะแล้วก็อันนี้ใช้แปดร้อยเพชรนะแนะนำว่าให้กดทุกทุกสัปดาห์นะครับ แล้วก็อันเนี้ยถ้าเกิดว่าคุณอนาคตเนี่ยคุณกะว่าจะเก็บ เนาะผมว่าประมาณสองประมาณเดือนนึงอะผมว่านะเดือนนึงนะ เล่นจบเราน่าจะได้ตั๋วทองในประมาณแปดสิบใบเนาะประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนนี่แหละอะนะครับน่าจะได้ประมาณแปดสิบใบเพื่อเอาไว้นะครับสุ่มตัวตู้ต่อไปเนาะนะครับ ส่วนราคาแลกเปลี่ยนก็ เอ่ออันไหนที่เรายังไม่ได้แลกนะเราก็ไปแลกได้ครับก็จะมีแต้มเนาะ แต่ว่าถ้าถามอย่าง อย่างตัวพวกที่ของที่ต้องใช้เนี่ยเอออย่าง ของที่ต้องใช้เยอะอย่างเงี้ยเนี่ยเอออย่างเงี้ยมันหายากใช่ไหมเออเราก็ซื้ออันนี้ไว้เนาะนะครับเนี่ยอันนี้ควรซื้อนะแล้วค่อยเหลือๆนะค่อยมาซื้อนะครับเป็นพวก ตั๋วสุ่มวุ้นทองวุ้นวุ้นนี่ก็ควรซื้อนะแอป skill เนาะแล้วตั๋วสุ่มเนี่ยผมว่าหลังๆเลย <laughs> นะครับก็ค่อนข้างดีนะร้านค้าเชิญนะครับเนาะแล้วก็มี arena นะ arena แนะนำให้ตีทุกวันนะครับในเจ็ดพันห้าเนี่ยผมใกล้เก็บครบแล้วเดี๋ยวคงต้องซื้อ นะซื้อไล่ไปเลยนะครับอืมซื้อจากทองไปเนาะ หลักๆก็จะมีประมาณนี้เนาะสำหรับเกมนี้นะครับก็ถ้าเพื่อนๆนะครับที่ชอบคลิปแบบนี้เนาะอยากให้ทำ อี พี ต่อไปยังไงก็ฝากนะฮะช่วยกัน กดไลค์นะฮะกด Subscribe นะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยว อี พี หน้าจะเป็นอะไรนะเกี่ยวกับเกม Etheria Restart นะครับยังไงก็อยากให้โหลดมาเล่นด้วยกันนะเลเวลเอ่อ เซิร์ฟสิบเนาะเพราะว่าตอนนี้นะครับมันได้ของนะมันมีของแจกเนาะนะครับในส่วนของ สุ่มนะครับสุ่มสิบครั้งนี่นะอย่างที่ผมบอกไปเนาะนะครับก็ อยากให้โหลดมาเล่นด้วยกันนะครับเดี๋ยวแต่ถ้าเกิดว่าเซิร์ฟอื่นเนี่ยมันก็ add เพื่อนด้วยกันได้นะ add เพื่อน add guild ได้นะครับแต่ว่าเซิร์ฟถ้าเกิดเราเล่นเซิร์ฟใหม่ arena มันจะแยกกันมันจะเล่นง่ายกว่าเนาะนะครับอ่ะวันนี้ไปแล้วครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม